โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กระผมนายเกียรติภูมิพรหมสุขครับผมเป็นตอนนี้เป็นคุณครูสอนวิชานาฏศิลป์นะครับ ตัวแทนจากวงขัตติยาสาเกตนครครับ
จังหวัดอะไรครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเราซ้อมวงเราเนี่ยซ้อมมานานขนาดไหน แล้วพอขึ้นเวทีเนี่ยการแสดงเป็นไปตามที่ซ้อมไหมอะไรยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ
ได้ครับสำหรับวงขัตติยาสาเกตนครนะครับเป็นวงที่ก่อตั้งขึ้นในการแข่งขันรวมศิลป์แผ่นดินสยามนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งวงของเราเนี่ยนะครับผมได้รังสรรค์ผลงานวันนี้นะครับนั่นเป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวอีสานทั้งอีสานตอนบนอีสานตอนกลางและอีสานตอนล่างครับผมซึ่งในปีนี้การแสดงของเราเริ่มต้นด้วยการแสดงชุดเทิดพระเกียรตินะครับผมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับซึ่งเป็นการแสดงถึงกลุ่มชนชาติพันธุ์ที่หลากหลายในภูมิภาคของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเราดังที่เขาบอกไว้ว่าอีสานถึงแม้จะมีความแห้งแล้งแต่อีสานเป็นแหล่งรวยวัฒนธรรมครับซึ่งเราก็ได้ใช้บายศรีซึ่งเป็นเครื่องสักการะในการเชิดชูพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาของเรานะครับผมและต่อด้วยการแสดงชุดเปิดวงครับผมซึ่งวันนี้เราได้รวมเอาเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์เช่นเดียวกันของภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นพิณแคนโหวดรวมไปถึงเกราะหล่อมาด้วยส่งให้นางไหกับแก๊บได้ออกมาวาดลวดลายครับส่งต่อที่การแสดงชุดที่3นั่นก็คือการแสดงวิถีชีวิตนั่นคือชุดสมมาน้ำคืนเพลงเสียงประทีปซึ่งเป็นการแสดงของจังหวัดร้อยเอ็ดของเราที่มีประเพณีลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสานซึ่งถือว่าเป็นเมืองต้องห้ามพลาดที่จะต้องมานะครับนั่นก็คือการแสดงที่มีชื่อว่าสมมาน้ำคืนเพลงเสียงประทีปติดตามมาด้วยเพลงลูกทุ่งที่เราได้รังสรรค์ผลงานขึ้นมาใหม่นั่นก็คือเพลงเสงประทีปจีบสาวอีสานครับผมวันนี้เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับซึ่งเป็นการแสดงที่เป็นชายหนุ่มแล้วก็มาเจอหญิงสาวชาวร้อยเอ็ดแล้วก็มาพบรักกันในคืนวันลอยกระทงปิดท้ายด้วยการแสดงชุดฟินาเล่ปิดการแสดงของเราซึ่งระยะเวลาในการซ้อมของเรานะครับถ้าเอาตามตรงเลยก็คือเราซ้อมทั้งหมด 5 วันด้วยกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบว่านักศึกษาของเรายังเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาอยู่หลังจากที่หมดเวลาเรียนแล้วในเวลา 16 นาฬิกาเราก็จะมารวมตัวกันแล้วก็ซ้อมกันยาวๆเลยนะครับซึ่งตอน ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เรามีระยะเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นในการทำการแสดงรวมไปถึงอุปกรณ์และเสื้อผ้านะครับผมกว่าจะออกมาเป็นโชว์1โชว์ได้ใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแต่วันนี้ผลงานออกมาแล้วเป็นที่น่าประทับใจมากๆครับทุกท่านครับเกินคาดนะครับผมกับถ้าเทียบกับระยะเวลาที่เราได้ซ้อมกันครับ
ขอบพระคุณมากครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบพระคุณครับ